คลิปมุขตลกอาจารย์ X ตอนมนุษย์ผัว ผู้ไม่เมาเหล้า บนถนนเพชรเกษม ในระหว่างที่สามีภรรยาคู่หนึ่ง กำลังขับรถจากหาดใหญ่ไปกรุงเทพ ภรรยาก็เกิดสงสัยขึ้นมาว่า อาการของคนเมาเวลาขับรถมันเป็นอย่างไร
มนุษย์ผัวคะ เวลาคนเราขับรถ และมีอาการเมาค้างด้วยนี่ มันเป็นอย่างไรคะ
อ๋อ มนุษย์เมียเห็นรถข้างหน้าสี่คันเปล่าที่กำลังติดไฟแดง นั่นแหละ ถ้าเป็นคนเมามันจะเห็นเป็น8คัน
อะ แต่มนุษย์ผัวคะ รถติดไฟแดงที่อยู่หน้าเรา มันมีแค่2คันนะคะ
<laughs> ตกลงมนุษย์ผัวเมาใช่ไหมเนี่ย แย่แล้วครับมนุษย์เมียครับ นั่งรถไปกับคนเมาอันตรายนะครับ ก็ฝากถึงน้องๆเด็กๆนะครับ ไม่ควรที่จะดื่มอย่างยิ่งนะครับสุราและก็ของมึนเมา เพราะว่ามันจะเป็นโทษกับตัวเอง แล้วก็เป็นพิษต่อตับสะสมในตับนะครับ ส่วนสำหรับผู้ที่บรรลุนิติภาวะแล้วนะครับ หากมีความจำเป็นที่จะต้องดื่มกินต่างๆ ก็อย่าให้มันเมามากเกินนะครับให้มีสติเอาไว้นะครับ อย่าให้เมาจนถึงขนาดต้องเสียสุขภาพ หรือว่าเสียบุคลิกนะครับ บางทีมันส่งผลเสียกับสุขภาพและก็การขับขี่ด้วยนะครับ แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ และหากใครเพิ่งมาใหม่ ไม่ว่าจะรับชมบน YouTube อย่าลืมกด Subscribe และกดรูปกระดิ่งแจ้งเตือน หรือบน Facebook อย่าลืมกดไลค์เพจและกดติดตาม See First หรือบน cme.me อย่าลืมกดติดตามด้วยเช่นกันนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับอาจารย์ X